สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยจะพามาดูประเภทของสายชาร์จนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าสายชาร์จเนี่ยมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างเตยเนี่ยเวลาที่ขายสายชาร์จไปใช่ไหมทุกคนแล้วแบบว่าแทบจะเกือบทุกครั้งเลยที่เวลาลูกค้าทักมาแล้วก็คือจะไม่รู้ว่าโทรศัพท์ที่ลูกค้าใช้เนี่ยแต่ละรุ่นอะใช้สายชาร์จเนี่ยรุ่นที่ใช้อยู่เรียกว่าอะไร วันนี้เตยจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าสายชาร์จมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ สายชาร์จนะคะ สายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ แบ่งออกหลักๆเป็น 3 ประเภทนะทุกคน ซึ่งนั่นก็คือ ประเภทที่1นะคะเป็นสายชาร์จแบบไมโครนะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูตามภาพนี้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้สายชาร์จแบบไมโครเนี่ยต้องหันให้ถูกด้าน จึงจะสามารถเสียบชาร์จได้ ตัวนี้นะคะสายชาร์จแบบไมโครเนี่ยจะใช้กับโทรศัพท์ Android รุ่นเก่าๆจ้า ต่อมานะคะประเภทที่ 2 นะทุกคนจะเป็นสายชาร์จที่เรียกว่าสายชาร์จ Type C นะคะ แบบนี้ลักษณะนะคะจะเป็นตามรูปเลย คือจะแบนๆเรียบๆจะมีช่องว่างตรงกลางด้วย ตัวนี้นะคะข้อดีก็คือสามารถที่จะเสียบด้านไหนก็ได้ สายชาร์จ Type C เนี่ยจะใช้กับ Android รุ่นใหม่ๆเลยจ้า โทรศัพท์ที่เป็น Android รุ่นใหม่ๆนะคะ ต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายตัวที่ 3 นะคะ จะเรียกว่าสายชาร์จแบบ Lightning นะทุกคนหรือว่า iOS นะคะ ตัวนี้เนี่ยลักษณะสายจะเป็นตามรูปนะคะ ก็คือจะเป็นหัวแบนๆ มีขีดทั้งหมด 8 ขีดนะคะ ตัวนี้ทั้ง 2 ด้านเนี่ยจะเหมือนกัน จะไม่มีรูตรงกลางนะทุกคน เพราะฉะนั้นข้อดีเลยก็คือจะสามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องหาด้านให้ยาก ตัวนี้จะใช้กับ iPhone แล้วก็ iPad ทุกรุ่นเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จักสายชาร์จแต่ละประเภทกันแล้ว อย่าลืมไปเลือกใช้ให้ถูกต้องตามรุ่นโทรศัพท์กันนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสายชาร์จที่แข็งแรงทนทานปลอดภัยชาร์จไฟเสถียรนะคะ เอารุ่นนี้ไปเลย เข้าไปหาซื้อได้ที่ร้าน Payshoping ได้เลยนะจ๊ะ